จะส่งให้วันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามานะคะ ผ้าไหมนะคะผ้าไหมลายสาเกตสีม่วงนะคะ รุ่นนี้คุณลูกค้าขาผ้าไหมสีพื้นเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ คุณลูกค้าขาที่นุ่มสวมใส่อยู่เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเนาะสีขาวงาช้างนะคะ แล้วก็สีกรมค่ะ หรือว่าสีน้ำเงินเข้มนั่นเองคุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณพี่บงนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์คุณพี่บอกอย่างนี้เลยนะโอ้น่ารักมากๆคุณลูกค้าค่ะแสดงว่าคุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมนะคะ คุณลูกค้าค่ะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตลอดเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ได้เห็นนะคะ คลิปนี้เป็นครั้งแรกคุณลูกค้าค่ะถ้าได้เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ คุณลูกค้านะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้นะ ก่อนสั่งซื้อสินค้านะคะ ทางร้านมีรีวิวให้ดูให้ชมมากกว่า 6,300 รีวิว มากกว่า 6,300 รีวิว แต่รบกวนคุณลูกค้านะคะดูถ้าดูย้อนหลังนะคะ ก็ถ้าเขียนคำว่า 1 ปีนะคะ ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเป็น 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะก็เนาะอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะคะ การทำงานต่างๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณลูกค้านะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะที่กดติดตามกันเข้ามาที่อยู่ด้วยกันนะคะมาตลอดนะคะ จนเกือบจะถึง 25,000 subscribe นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้ารุ่นนี้ดีมากๆคุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายคุณลูกค้าค่ะผืนนี้ 490 บาทสีกรม 490 บาทสีกรมคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะรับเป็นสีขาวงาช้างดีคะหรือว่าจะรับเป็นสีขาวงาช้างคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสีขาวงาช้างก็จะเป็นแบบขาวนวลๆใส่ง่ายใส่สบายนะคะ คุณลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าไหมลายสาเกตสีม่วงผ้าไหมลายสาเกตสีม่วงคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ดูแลรักษาง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปตัดนะคะ เป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงได้เลย เป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าเห็นไหมที่นุ่มใส่คู่กับเสื้อสีม่วงนี่แหละค่ะนุ่มก็เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้านะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันลายสาเกตหรือว่าที่คุณลูกค้าบอกว่าเรียกว่าลายน้ำไหลนั่นเองคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้นะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน ชอบผ้าลายไหนผ้าไหมมีหลายลายนะคะลายนี้เรียกว่าลายสาเกตลายนี้เรียกว่าลายสาเกตหรือว่าที่คุณลูกค้าพานุ่มเรียกว่าลายน้ำไหลนั่นเองคุณลูกค้าขาได้เลยค่ะเรียกได้เลยนะเราจะได้เข้าใจตรงกันก็มีสีม่วงแล้วก็สีชมพูบานเย็นนะคะที่เป็นลายแบบนี้นะคุณลูกค้าเนาะสำหรับสีดำสีขาวหรือว่าจะเป็นสีเหลืองนะคะจะเป็นแบบว่ารุ่นที่มีตีนซิ่นในตัวนะคะคุณลูกค้านะก็ราคาเท่ากันราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยอาจผ้ากาวเยลลี่บางๆพอยึดเนื้อผ้าไว้คุณลูกค้าขายึดเนื้อผ้าไว้ใส่ง่ายใส่สบายด้วยใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาและที่สำคัญดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะผืนนี้ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาทางร้านก็ขอมอบนะคะนี่เลยค่ะของขวัญของฝากเป็นผ้าพันคอขาวม้าแถมไปให้นะคะคุณพี่ขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่ที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามานะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณพี่บอกว่าอะไรนะปะดูทุกวันเลยใช่ไหม
ดูเวลาหลายรอบด้วย
<laughs> ดูวันละหลายๆรอบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะน่ารักมากๆเลยค่ะทางร้านก็มีไลฟ์สดนะคะหรือว่านะคะจะเป็นทาง วิดีโอเป็น short นะคะคุณลูกค้านะให้คุณลูกค้าได้กดติดตามกด subscribe กันนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะดูคลิปจบนะคะคุณลูกค้าขากดไลค์ให้นุ่มด้วยนะดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขานะคุณลูกค้าชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะทางร้านจัดส่งให้แบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาแถมไปให้แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้านะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะส่วนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอใช้ดีใช้ง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผืนนี้สีขาวงาช้างสีขาวงาช้างสวยๆค่ะ490 บาท490 บาทคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเดี๋ยวแพ็คให้เลย มีของแถมเป็นถุงผ้าให้ขอถุงผ้า2ใบ ค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะจะแถมไปให้นะคะคุณลูกค้าเนาะซื้อผลิตภัณฑ์สินค้านะคะถ้าซื้อนะคะผ้ารุ่นนี้นะคะทางร้านนี้เลยค่ะตามที่แจ้งเลยนะคะซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1ให้นะคะคุณลูกค้าขาแถมถุงผ้าให้ด้วยแถมถุงผ้าให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าขาซื้อ1แถม1ให้ตามโปรโมชั่นที่ทางร้านเราแจ้งไปเลยนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะซื้อ1แถม1เนาะได้ผ้าตัดเสื้อสวยๆแล้วก็ยังได้มีถุงผ้าไปด้วยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะเป็นโลโก้เป็นแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเองเลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสีขาวงาช้างสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยตัดออกมาแล้วสวยแบบไหนนี่คุณลูกค้าขาดูตัวอย่างเลยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมตัวอย่างเลยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันกับที่นุ่มเลือกนำมาตัดใส่ให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นหลายๆทรงเนาะที่คุณลูกค้าเห็นนั่นแหละมีหลายทรงมากๆที่นุ่มใส่เนาะรวมไปถึงคุณลูกค้าจ๋าออเดอร์สั่งตัดคุณลูกค้าก็สามารถสั่งเข้ามาได้คุณลูกค้าก็สามารถสั่งเข้ามาได้เอาคนละสีสิ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเสื้อก็มีหลายแบบคุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งเฉดสีที่คุณพี่สั่งซื้อจะเป็นเฉดสีกรมเฉดสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินเฉดนี้จะมี2เฉดนุ่มใส่ที่นุ่มใส่เป็นคอวี แขน3ส่วนอ่ะอันนั้นจะเป็นสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นสีกรมที่นุ่มใส่เป็นคอสี่เหลี่ยมถ้าคุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะทางช่อง YouTube คุณจะเห็นเลยนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะเห็นเลยว่าอ๋อโอเคใส่ตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านน่ะนอกจากจะมีรีวิวผ้าแล้วยังมีรีวิวเสื้อให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยนะเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องได้เห็นนะบางทีแบบว่าซื้อผ้าไปตัดออกมาแล้วเป็นแบบไหนบางทีซื้อไปสวยใช่ไหมแต่ตัดออกมาแล้วผลลัพธ์มันไม่โอเคอย่างเงี้ยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านของเราเนี่ยทั้งจำหน่ายผ้าแล้วก็ตัดใส่รวมไปถึงนะคะตัดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าหน้าร้านของเรานะคะก็รับตัดเสื้อรับตัดผ้าถุงรับตัดกระโปรงรับตัดชุดไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนี่ไงแถมให้ด้วยเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะผ้านะคะคุณพี่ซื้อ2ชิ้น ซื้อ2ชิ้นแบบนี้นุ่งก็ลดพิเศษให้นะเหลือเพียงแค่950 บาทรวมไปถึงนี่เลยของแถมนุ่งก็แถมแนบแบบนี้ให้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบนะคะรับนะคะก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าหรือว่าจะสั่งตัดยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านงานสั่งตัดรองาน3สัปดาห์งานสั่งตัดรองาน3สัปดาห์คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้ารอได้รวมไปถึงช่วงนี้ก็คุณลูกค้าก็จดรายละเอียดเข้ามาเลยนะคะคุณลูกค้าขาจะจดรายละเอียดเข้ามารวมไปถึงนะคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำด้วยนะคะสั่งตัดเสื้อ 1,390 บาทโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก390 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับผ้าถุงเนาะสำหรับผ้าถุงถ้าเป็นลายสาเกตจะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทโอนมัดจำ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาอีก600 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะสั่งตัดทั้งชุดเลยเอาเสื้อด้วยผ้าถุงด้วย 2,900 บาทโอนมัดจำ 1,500 บาทอีก 1,400 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขาพร้อมด้วยของขวัญของฝากสุดพรีเมียมเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยววันนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่บงนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะดูชมเรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์ให้นุ่นด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะหรือว่าได้เห็นวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกคุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนเข้าดูเข้าชมรีวิวเพิ่มเติมก่อนได้ 6,300 รีวิวขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะมาแล้ว โอเค <laughs>